สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom และผม ThxCom ครับ วันนี้ครับจะเป็นการ review หูฟังนะครับ หรือว่า Gaming Headset เป็นระบบเสียง Dolby Digital 7.1 Channel ที่มาในสไตล์แบบว่า หนักๆ แข็งๆ นะฮะ กระโชกโฮกฮากสำหรับคนที่ชอบสไตล์เสียงที่เป็นแฟลตๆนะครับ เกลี้ยงเลยนะ ใสหมดเลยเป็นย่าน0เดซิเบลหมดเลยนะครับ ทุกย่านความถี่ ต้องตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็เป็นกระแส ยาวต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีครับสำหรับรุ่นนี้ เป็นตัวไหนไปไม่ได้ครับผม นอกจากตัวนี้เลยครับ Steelseries Siberia 650 Gaming Headset ความพิเศษของหูฟังรุ่นนี้นะครับสำหรับ Siberia 650 เนี่ย คือ 1 เลยนะ มันสามารถเชื่อมต่อหรือว่า Connect ได้ 2 หัว 2 พอร์ตด้วยกันครับ ก็คือจะเป็น USB ก็ได้ หรือจะเป็นแจ็ค 3.5 มิลก็ได้นะครับ ทั้งตัวหูฟังเองแล้วก็ไมโครโฟน และอีกหนึ่งเรื่องครับ คือ Prism RGB ไฟนะครับที่เป็นวงแหวนอยู่ที่ ear cup ด้านนอกทั้งซ้ายและขวาเนี่ย สามารถปรับสีได้เป็น LED นะครับ RGB 16.8 ล้านสี และผมลองดูแล้วเป็นอะไรที่สีสันออกมาตรงมากๆ และละเอียดมากๆครับ ลูกเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเซตให้ดูผ่าน software ที่มีชื่อว่า SteelSeries Engine 3 นะเป็น software ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องตอนนี้ แล้วก็ปรับทำอะไรได้มากมายพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวได้ดูกันในเรื่องของ software แต่ตอนนี้ครับ เดี๋ยวดูกันก่อนนะฮะว่าตัว Siberia 650 หน้าตาเป็นยังไง สเปคเป็นยังไงนะครับ และ ทุกๆคนที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ใครได้หลายๆคนนะครับ เป็นตัวรองท็อป high-end อีกหนึ่งตัวนะฮะจาก SteelSeries เลย อ่ะ ดูหน้าตาครับ เอาหน้าตาก่อนเลยนะครับ ดีไซน์ของ Siberia 650 ตัวนี้ ผมหมุนให้ดูแบบโดยรอบนะครับ ดีไซน์ของ ear ครับทั้งซ้ายและขวาจะเป็นทรงกลมแล้วก็หนามาก นะครับข้อดีของความหนาของ ear ครับตรงนี้ก็คือมันจะเก็บเสียงกันเสียงรบกวนจากด้านนอก ส่วนดีไซน์ของ headband ครับก็คือเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ วัสดุของ headband ด้านบน อันนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เขาทำออกมาให้มันเป็น 2 ชิ้น 2 เส้น เพื่อที่จะมันจะได้เป็นเหมือนสปริงไปในตัว มันจะไม่หักครับ แต่มันสามารถเบี้ยวได้บิดได้งอได้ เพราะฉะนั้นระวังนะครับสำหรับเหล็กด้านบน เป็นสีดำหมดเลย และตัวนี้ นะครับตัวที่สัมผัสกับศีรษะหรือว่าหัวของเราเนี่ย นะฮะมันจะเป็น สลิงสปริง2ข้าง นะครับ2เส้น นะฮะฝั่งละ2เส้นนะ แล้วก็ด้านใน จะบุด้วย หนังนะครับที่หุ้มฟองน้ำอีกทีหนึ่งเป็นสไตล์ของ เม็ดช็อกโกแลต นะครับ6เม็ดเรียงกันอยู่ นิ่มนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยว่านิ่มนิ่มจริงอะไรจริง นะครับเวลาวางลงไปบนหัวเนี่ยต่อให้น้ำหนักของหูฟังมันเยอะก็เถอะ นะครับมันก็จะไม่รู้สึกอะไร ซึ่งหูฟังตัวนี้มันไม่ได้หนักอะไรมาก นะครับด้านบนตรงนี้จะมีโลโก้คำว่า SteelSeries นะครับสลักอยู่ อันนี้ก็เป็นหนังนะ ครับผสมพลาสติกด้วยเป็นยางประมาณนั้นเป็น rubber นะครับประมาณนั้นเลยสีดำ ส่วน ear ครับครับ ear ครับครับ ear ครับครับ ear ครับนั่นแหละครับทางด้านซ้ายและขวานะครับถ้าเกิดเรามองจากทางด้านหน้าและหลัง มันจะปรับระดับได้อัตโนมัตินะครับให้เข้ากับรูปหูของเราได้ในระดับหนึ่งฮะไม่ถึงกับเยอะมาก นะครับซึ่งมันจะโยกปรับระดับคู่กับตัว headband ด้านบน นะให้เข้ากับรูปหูหรือว่ารูปหัว นะครับเป็นทรงกลม ด้านนอกตรงนี้ จะมีคำว่า SteelSeries เป็นโลโก้นะครับแล้วก็ไอ้วงกลมตรงนี้ ตอนนี้มันเป็นสีเทาๆ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เปล่งแสงนะครับ LED RGB ออกมา และอีกหนึ่งฟังก์ชันของมันนะครับสำหรับไอตัวที่เปล่งแสงเนี่ยมันเป็นปุ่ม volume control นะฮะทางด้านขวานะ ear cup ทางด้านขวาจะเป็น volume control นะครับสามารถเบาเสียงจนสุดไม่มีเสียงเลยจนไปดังสุดได้ แบบนี้ นะครับเดี๋ยวจะได้เห็นสีของไฟ วัสดุที่เป็น ring ด้านนอกนะครับวงแหวนมันก็จะเป็นพลาสติกสีดำส่วน ear cup ทางด้านซ้ายครับวัสดุทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับผิดกันตรงที่นี้ นะฮะมันจะเป็นสวิตช์ control การเปิดปิดไมค์ เปิดปิดไมโครโฟนนะครับเปิดปิดได้กึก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 แบบนี้ และก็จะมีตำแหน่งที่ติดตั้งสายมา ซึ่งจะเป็นสาย PVC สีดำเป็นสายแบน นะครับเป็นสายแบนๆแบบนี้ นะครับสำหรับ SteelSeries ตัวนี้ 650 เนี่ยเป็นสายแบน ไม่สามารถถอดได้นะครับ ยึดติดไปเลย และตรงนี้เอง ear cup ด้านซ้ายนะฮะก็จะมีไมโครโฟนที่เป็น วื ด สปริงแบบนี้ยืดออกมาได้ สามารถดัดปรับให้เข้ารูปนะครับ เพื่อทำมุมหาปากของเรา ไมโครโฟนจะอยู่ตรงด้านนี้ นะครับ ปรับได้เลย เวลาเปิดนะฮะเปิดใช้งานเนี่ยจะไม่มีไฟ LED ไฟ LED จะเป็นสีขาว แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดใช้งานไมโครโฟนปุ๊บ มันจะมีไฟ LED สีขาวขึ้นมานะครับ จะสลับกัน และ ear cup ด้านในนะครับ จุดสุดท้ายและสำคัญที่สุดเลย นะอันนี้ จะหุ้มด้วยหนัง นะครับ วัสดุเดียวกับ headband ด้านบน หนังสีดำนะครับ แล้วก็นิ่มมาก ด้านในเป็นฟองน้ำหนาตักนะครับ ความหนาของ ear cup เนี่ยนะ มันจะประมาณ 4 เซนนะครับ 4 เซนได้เลย เพราะฉะนั้นเวลากันเสียงรบกวนจากด้านนอกจะช่วยได้ดีมากนะครับ แล้วก็ซับแรงบีบ ในระดับหนึ่งได้เลยทำให้เวลาฟังไปนานๆนะฮะ มันจะไม่รู้สึกปวดหูนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ของ on ear อยู่แล้วนะครับ หูฟังแบบ on ear จะเป็นแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นผ้านะครับ กันทั้งฝุ่น ซับเสียงได้ในระดับหนึ่งด้วย กันเสียงแหลมซะส่วนใหญ่ มีโลโก้ SteelSeries นะครับ เป็นผ้าสีดำอยู่ด้านใน แล้วก็มาถึงเรื่องของสเปคนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัว driver เองหรือว่าตัวไมโครโฟนเอง เราต้องพูดถึง เอากันที่สเปคของ driver ก่อน driver เนี่ยเป็นขนาด 5 เซนนะครับ หรือว่า 50 มิล ไอตัวแหล่งกำเนิดเสียงของมันเนี่ย นะฮะ ส่วนความถี่ครับ frequency range ค่อนข้างที่จะกว้างนะ ตั้งแต่ 16 เฮิรตซ์ถึง 28 กิโลเฮิรตซ์ ต่ำก็ต่ำลึกลงไปเลย นะครับ บางทีเนี่ยจับจังหวะหูคนเราบางคนนะ หรือว่าบางทีบางครั้ง 16 เฮิรตซ์เนี่ย อาจจะได้ยินไม่ถึงแต่มันจะเป็นเหมือนการสั่นแล้วบุ้ม นะครับ driver มันจะบุ้มประมาณนี้ นะครับ ส่วน impedance อยู่ที่ 32 โอห์มนะครับ แล้วก็ SPL 120 เดซิเบลที่ 1 กิโลเฮิรตซ์ 1 โวลต์ RMS นะครับ อันนี้คือสเปคของตัว driver ค่อนข้างที่จะเป็น range กว้างนะฮะ แต่เสียงที่ออกมาแบบ default เลยเนี่ย มัน flat เลย นะครับ ทีนี้ครับ สเปคของตัวนี้ ไมโครโฟนไม่พูดถึงไม่ได้ range ของ frequency ความถี่ที่มันตอบสนองนะครับ อยู่ตั้งแต่ 100 เฮิรตซ์ไปจนถึง 10 กิโลเฮิรตซ์ impedance นะครับเขาเคลมมาว่ามากกว่า 2.2 กิโลโอห์ม ส่วนค่า sensitivity นะครับอยู่ที่ลบ 44 เดซิเบล นะฮะอันนี้ก็เป็นสเปคเทพเหมือนกันนะครับ ทั้งตัว driver แล้วก็ตัวไมโครโฟนเลยเทพพอกัน แต่ทีนี้ครับ มันจะมีเรื่องของการเชื่อมต่อที่เพิ่มเติมเข้ามา ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เป็น Dolby 7.1 Channel คุณต้องเสียบผ่านหัว USB นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกว่า bundle มีอะไรบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้แบบแข็งๆ มาเต็มเหนียว แล้วก็ไปอัด driver ออกจาก Sound Card นะครับ ไปปรับ EQ ผ่าน Sound Card หรือว่าจะเป็น EQ ผ่าน On Board ก็ได้ อันนี้คุณต้องเชื่อมต่อแบบ 3.5 มิลนะฮะ ทั้งตัวหูฟังแล้วก็ไมโครโฟน มันจะมีหัวแปลงมาให้อีกทีหนึ่ง นะฮะ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะบอก feeling ว่าสไตล์เสียงมายังไง แล้วก็ให้ดูหน้า software ด้วยว่ามันทำยังไง ปรับเสียงโทนไหนได้บ้างนะครับ หรือว่า setting ยังไงได้บ้าง รวมไปถึงเรื่องของสีไฟนะฮะอ่ะ เดี๋ยวดู bundle กันก่อนครับที่เขาให้มา Bundle อย่างแรกครับเป็น User Manual นะครับสำหรับการใช้การติดตั้งหูฟังตัวนี้ และอย่างที่ 2 ครับ อันนี้เป็นสำคัญเลยนะครับอันนี้เป็นอะแดปเตอร์แปลง บางคนก็เรียก sound card นะครับมันเป็นหัว USB เสียบเข้าเครื่อง computer หรือจะเป็นโน้ตบุ๊ก นะฮะรวมไปถึงอีกฝั่งนี้ นะครับจะเป็นช่องสำหรับเชื่อมต่อจะมีพอร์ต USB นะครับเล็กๆ 1 พอร์ต แล้วก็จะเป็นช่องสำหรับหูฟังไมโครโฟนที่เป็น 3.5 มิลเสียบผ่านตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็น อะแดปเตอร์นะครับเป็นสายแปลงที่เป็น USB นะครับแล้วก็มาเป็น 3.5 มิลที่แยกออกมาเป็น wire cable นะฮะเป็น 3.5 มิลของหูฟังสีเขียว แล้วก็ 3.5 มิลของไมโครโฟนสีชมพูแยกกันนะครับ 2 ลาย ส่วนสายนี้อีก 1 เส้นนะครับ ฝั่งนี้จะมาจากหูฟัง นะครับจาก headphone เรา headset เราเนี่ย และฝั่งนี้จะเป็น 3.5 มิล 4 pole เอาไปใช้กับพวกแท็บเล็ตนะครับหรือว่าโทรศัพท์มือถือ mobile ทั้งหลายแหล่นะครับเผื่อใครอยากจะฟัง ส่วน bundle ชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นสายเพิ่มความยาว นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย สายที่ติดอยู่กับตัว headphone เนี่ยเป็นสายแบนเหมือนกันนะครับ เพิ่มความยาวก็เป็นสายแบนสีดำ PVC เหมือนกัน สายที่มันติดอยู่กับ headphone เนี่ยยาว 1.2 เมตร นะครับ ส่วนตัวเพิ่มเนี่ยมันยาว 2 เมตร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าความยาว 1.2 เมตรมันไม่พอ นะฮะ เผื่อว่าวันไหนหรือว่าครั้งไหนที่จะต้องการแบบเสียบยาวๆอ่ะเนี่ยเพิ่มเข้าไปเลยมันจะเป็น 3.2 เมตรทันทีเนี่ยส่วนตัวนี้ มันจะมีข้อจำกัดอยู่สำหรับการใช้งาน เดี๋ยวผมจะลองและสรุปให้ฟังตอนท้ายนะครับว่าถ้าเกิดจะให้มีไฟ LED ขึ้นที่หูฟังจะต้องเสียบอะไรยังไง และถ้าเกิดเสียบผ่าน USB อย่างเดียวนะครับโทนเสียงจะได้ขนาดไหน หรือถ้าเกิดว่าเสียบผ่านแจ็ค 3.5 มิลนะครับระดับเสียงจะเป็นยังไง power ขึ้นแค่ไหนหรือว่าน้อยแค่ไหนนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูหน้า software ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย SteelSeries Engine เวอร์ชัน3นะฮะดาวน์โหลดได้เลยที่หน้าเว็บ steelseries.com/engine นะครับเข้าไปในโซนที่เป็น Support Download นะฮะคำว่า My Gear มันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นแบรนด์ SteelSeries โชว์ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เราเสียบแค่หูฟังนะครับ Siberia 650 ส่วน Library นะครับอันนี้เนี่ย ผมไม่ชัวร์นะครับว่า มันเป็นตัวจัดเก็บในส่วนไหน แต่มันเขียนว่าเป็น your favorite game นะครับก็น่าจะ เป็นโปรไฟล์ได้นะครับที่เราตั้งได้เนี่ยเห็นไหมครับ และก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น game scene จะเหมือนโปรไฟล์สำหรับเกมนั้นๆ มันจะมี CSGO นะฮะแล้วก็ .a นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ Minecraft นะจะเป็นการตั้งค่าสำหรับเกมนั้นๆ ว่าจะให้สีที่หูฟังขึ้นเป็นสีอะไร ได้ถึงขนาดนี้ก็เลยทีเดียวนะครับอ่ะกลับมาที่ My Gear แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับตรงนี้ปึ้ง มันจะเด้งมาเป็นหน้านี้นะครับ การปรับแต่งในเรื่องของ EQ นะครับเป็น 10 band ได้ตั้งแต่ย่านความถี่ 32 เฮิรตซ์นะฮะไปจนถึงโอ้โห 16 กิโลเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็นี่ครับ Dolby เปิดปิดไหม ซึ่ง Dolby ตรงนี้ถ้าเกิดเราจะใช้ฟังก์ชันนี้ คุณต้องเชื่อมต่อผ่าน USB เท่านั้น นะครับ จะเป็นเสียบ USB ผ่าน USB โดยตรงเลยก็ได้ หรือจะเป็น นะครับ ผ่าน 3.5 มิลไปเสียบ USB อีกทีหนึ่งก็ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเอาเป็น 3.5 มิลไปเสียบเข้าที่ Main board on board sound card ตรงนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ รวมไปถึง Dolby ด้วย นะฮะโอเค เข้าใจกันแล้ว มันก็จะมี preset ให้เลือกนะครับ Custom ปรับเอง Balance ก็จะเป็น Flat นะครับ สไตล์เกม MMO ไหม FPS ไหม นะฮะ Sport ไหม หรือจะเป็น Explosive Action ไหม นะครับ ผม Custom ฮะ ประมาณนี้ อันนี้คือ กราฟิก EQ ของผมที่ผมตั้งไว้ ผมจะเน้นสไตล์เวลาปรับ EQ นะ ย่านไหนที่ชอบ ย่านไหนที่มันขาดไปที่เราต้องการ แล้วก็เพิ่มไปครับ ย่านไหนที่เรารู้สึกว่ามันเยอะไปแล้วก็drop ลงมานะครับ ลดลงมานะครับ ไม่พอก็ดึงขึ้นนะครับ เยอะไปก็ดึงลงแค่นั้น นะอ่ะส่วนตรงนี้ครับ Microphone Noise Reduction ปิดก็คือการรับเสียงทั้งหมดโดยรอบนะครับ เปิดก็คือรับเสียงเฉพาะปากไมค์นะฮะใกล้ๆ ลดสัญญาณรบกวนนั่นเอง และถัดมาด้านบนขวา ตัวนี้ครับ Auto Microphone Compression ก็คือถ้าเกิดเราเปิดเนี่ย มันจะเป็นการคงระดับเสียงเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการ อัดเสียงในตอนเล่นเกม หรือจะอัดเสียงในตอนไหนก็แล้วแต่สังเกตจากกราฟ นะฮะถ้าเกิดปิดมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ระดับเสียงเปิดเอาไว้ นะครับหรือปิดเอาไว้ก็ได้แล้วแต่คนชอบ อีกส่วนหนึ่งครับตัวนี้ Microphone Side Tone คุณสามารถปรับระดับเสียงของไมค์ได้เพื่อที่จะเป็นมอนิเตอร์นะครับให้ได้ยินในหูฟังของเรา ว่าเวลาเราพูดอะไรไป มันเข้าหูฟังเรามากน้อยแค่ไหน หรือจะปิดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะอันนี้คือไมค์ side tone ได้ยินเสียงตัวเองอะเอาง่ายๆ เสียงพูดตัวเองเนี่ยแหละ โอ้โห เสียงมอไซค์เด่นมาก อ่ะแล้วสุดท้าย นะครับก็คือการปรับ volume ของไมโครโฟนได้ นะครับคุณปรับตรงนี้ได้เลย จะปิดก็ได้นะครับหรือจะดังสุดก็ได้ ผมดังสุดเอาไว้เลยนะครับเน้นเสียงตัวเองเอาไว้ก่อน อ่ะอันนี้คือเรื่องของการเซตค่าต่างๆได้ นะครับและมันสามารถ add profile ได้ นะครับคุณก็ตั้งชื่อเข้าไป ตั้งชื่อเติมเข้าไป มันจะเรียงตับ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 อยู่ตรงนี้เลย นะฮะคุณจะตั้งชื่อเป็นอะไรเป็นโปรไฟล์ไหนก็เซฟเอาไป ส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับคือเรื่องของไฟ ไฟทำได้ค่อนข้างที่จะ หลายรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ steady เดี๋ยวลองให้ดูเลยครับ ซึ่งไฟในโหมดแรกนะฮะอันนี้มันจะเป็น steady ก็คือสีไหนสีนั้นเลย นะครับคุณเลือกขาวมันก็จะขาวเลยแต่สีขาวได้ใจมากขาวเป็นขาว นะฮะ default เดิมมันจะมาเป็นสีส้มนะครับโรงงาน ส้มแบบนี้ส้มแบบนี้ ประมาณนี้นะครับส้มออกส้ม SteelSeries เลยเด่นมาก น้ำเงิน นะครับฟ้าอะไรได้หมดเลยครับตามที่เราตั้งเลยฮะแล้วมันจะเป็น Live Preview ด้วยก็คือ ไม่ต้องมีการ set apply ไม่ต้องการอะไร เลือกตรงไหนมันไปตรงนั้นเลย นี่ครับ Prism RGB โคตรตรงอ่ะสี นะครับฟ้าเป็นฟ้าแดงเป็นแดง โอ้โหแดงจ้ามากนะอีกหนึ่งโหมดนะครับ Color Shift คุณสามารถเลือกได้ครับให้มันเปลี่ยนเฉดไปเอง วืบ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 สามารถใส่เพิ่มสีเข้าไปได้แบบนี้ครับ add บวกเข้าไปเลยคลิก โอ้โหเยอะกระหน่ำ มันก็จะไล่เฉดสีเข้าไปคุณก็คลิกเอาตุ่มไหนเป็นสีอะไร นะครับ ไล่ไปครับสีละ1วิ2วิ30วิได้หมดฮะตั้งเวลาได้อีก นะครับมันเห็นไหมฮะมันจะไล่เฉดไป แน่นอนจริงอะไรจริงอ่ะและอีกหนึ่งโหมดถัดมา Multi Color Purchase นะครับหลายสีแล้วก็ ผมเอาวิเดียวพอ มันก็จะเปลี่ยนโทนไปตอนนี้ผมตั้งไว้สีเดียวซึ่งเราเพิ่มสีเข้าไป เพิ่มเป็นเหลืองเห็นไหมฮะมันจะเป็นส้มเหลืองส้มเหลือง เพิ่มอีกสักโทนสีหนึ่งน้ำเงินแล้วกัน มันจะวนครับ ส้ม เหลืองน้ำเงิน ได้อีกสีหนึ่งแดงแล้วกันนะมันจะวิ่งมั่วเลยครับทีนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจะไล่ไป นะฮะ ถัดมาครับ Single Color Single Color สีไหนสีนั้น นะฮะแต่จะเป็นการ แบบนี้ครับนี่ทำให้ดู มันจะวืบวับวืบวับสีไหนสีนั้นเราตั้งได้ให้มัน slow หรือว่าจะ fast นะครับเปลี่ยนช้าเปลี่ยนเร็วเปลี่ยนปานกลาง ได้เบิร์ด นะครับคลิกสีไหนมันไปสีนั้นเลย แบบนี้ ตั้งได้ครับง่ายๆลองเล่นกันดูได้เลยหรือจะเป็น audio นะครับซึ่งต้องใช้ระดับ เสียงเพลงเข้ามาช่วย นะฮะเราจะไม่ให้ได้ยินเสียงครับ เห็นไหมครับมันจะกระพริบตามจังหวะเสียงโลเสียงแหลมโป๊ะปะถึกโตะถึกถึกถึกโตะถึกถึกถึกโตะถึกถึกถึกประมาณเนี้ยมันก็จะตามเพลงไป นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งโหมด ปิดไปเลยนะครับไฟก็จะดับนะฮะอันนี้ผมตั้งไว้ตามความชอบผมส่วนตัวนะฮะก็คือคงสีไหน คงสีนั้นไว้เลยครับยาวๆอันนี้คือเรื่องของไฟนะครับปริซึมสวยจริงอะไรจริงแล้วก็ตรงด้วย
และอีกหนึ่งเรื่องครับเดี๋ยวลองให้ดู เสียงที่จะได้ยินต่อจากนี้นะครับคือเสียงที่ใช้ไมโครโฟนอัดทั้งเสียงผมพูด และเสียงเกม นะครับผ่านไมค์ตัวนี้หมดเลยทั้งคู่ นะฮะ set balance มาแล้วอ่ะเดี๋ยวลองดูครับสไตล์การเล่นเกมที่ เป็นสไตล์ThxCom นะฮะแล้วก็ วิธีการพากย์ของข้าพเจ้าเอง ไป Need back up Need back up Follow me Follow me ศัตรูอยู่ตรงหน้าศัตรูอยู่ตรงหน้า หลบหลังรถหลบหลังรถ หลบหลบ อย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไป โอเคทางสะดวกไปได้ อันนี้คือ feeling ที่แบบ เล่นเกมแบบเกียร์ๆนะฮะแหกปากลั่นล้านนิดนึง แต่ถ้าเกิดพูดปกติก็จะประมาณนี้ นะครับอันนี้ผมเสียบจากไมโครโฟนนะครับแล้วก็ผ่านหัวแปลงไอ้ 3.5 มิลที่เขาแถมมาแล้วก็เข้ากล้องเลย นะฮะไม่ผ่านการกรองไม่ผ่านการ reduce noise reduction อะไรทั้งหลายแหล่ไม่มีเลยนะครับอันนี้ยิงสด เดี๋ยวลองดูอีกสักรอบหนึ่ง นะไปเรื่อยๆครับ เสียงพูดเนี่ยถ้าเกิดว่า ผ่านตัว USB นะ แล้วก็มีการลดน้อยนะฮะแล้วก็ปรับ ลูกเล่นนิดๆหน่อยๆผมว่าน่าจะดีกว่ายิงสดแบบนี้ แม่ตัว ear ครับมันกันเสียงรบกวนจากข้างนอกได้ดีเหลือเกิน วิ่งหนีทำไมวิ่งหนีทำไม มีพิรุธ มีพิรุธ ไอตัวนี้มีพิรุธ มีพิรุธต้องยิง น่าจะโอเคนะพอรู้เรื่องแล้วมั้งครับสำหรับเสียงของไมค์นะครับไมโครโฟน นะครับที่อัดเสียงตัวผมพูดแล้วก็ เสียงที่มาจาก ลำโพงเป็นเสียงเกม นะครับอยู่ในย่านที่ฟังรู้เรื่องกันแหละเน้นเสียงกลางอาจจะมีซ่าบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าไม่มีการกลั่นกรองไม่มีการ ผ่าน sound USB ของมันเลย นะครับโอเครู้เรื่อง need backup need backup follow me follow me
แล้วก็มาสรุปกันเลยครับขอเริ่มกันที่เรื่องของการเชื่อมต่อในหัวแต่ละหัวก่อนเพราะว่ามันจะมีเรื่องของความแตกต่างนะครับสิ่งที่คุณจะได้ในเรื่องของเอฟเฟกต์กลับมา อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ต้องใช้แน่นอนและสายที่ติดมาจากหูฟังซึ่งมันจะออกมาเป็นเหมือนมินิ USB อ่ะ1ช่อง1หัว ไอหัวเนี้ยยังไงก็ต้องใช้ไม่ว่าจะเสียบกับอะไรยังไงมันก็ต้องใช้ซึ่ง วิธีการต่อแบบแรกนะครับก็คือใช้ตัวนี้ นะ USB adapter sound card ของมัน นะครับซึ่งจะต้องดาวน์โหลด driver คุณไปดาวน์โหลดเลยฮะหน้าเว็บ SteelSeries Engine นะครับ software ที่เห็นเมื่อกี้ก็คือ Engine 3นะฮะแล้วมันจะมี driver อยู่ตัวหนึ่งที่เป็นUSB Sound Card Siberia Headphone Headset อะไรเงี้ยชื่อมันนะครับวิธีแรกนะครับเอาหัวจากหูฟัง เสียบเข้าที่ USB ที่ Sound Card ตัวนี้แบบนี้ <coughs> ปึ๊บ นะครับแล้วก็เอา USB ฝั่งเนี้ยไปเสียบเข้าเครื่อง สิ่งที่คุณจะได้นะครับคือเอฟเฟกต์ทุกอย่าง ไฟที่ ear cup ด้านนอก ปรับได้อะไรได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวไมค์เอฟเฟกต์ EQ คุณสามารถปรับได้ นะครับ แต่เสียง จะไม่ถึงกับสนั่นหวั่นไหวแบบดังเวอร์ นะครับ เพราะมันจะได้ในระดับหนึ่ง วิธีการที่จะเร่งเสียงให้ดังนั้น คุณไปเร่งที่ EQ เอา เร่งมันทุกย่านเลย มันจะดังขึ้นมาเอง อยากได้ยินเสียงย่านไหนชัดก็ไปดันย่านนั้นนะครับ ผมดันให้ดูแล้วประมาณไหน อ่ะ อีกวิธีการเชื่อมต่อหนึ่ง นะครับ ก็คือใช้ Y cable ตัวนี้ นะฮะ เสียบเข้ากับหูฟัง ปึ๊บ แล้วมันจะเป็น Y ออกมาเป็น 3.5 มิล ของหูฟังและไมโครโฟน คุณก็มาเสียบที่ไอ้ sound card ตัวเดิมเนี่ย ปึ๊บ เข้าไป ปั๊บ แล้วคุณก็เอา USB ฝั่งนี้ไปเสียบที่เครื่อง นะฮะ USB สิ่งที่คุณจะได้คือได้ทุกอย่าง นะครับ เหมือนกับการใช้ USB ก็คือ Effect Mic Effect EQ แต่สิ่งที่คุณจะไม่ได้คือไฟ Prism RGB มันจะไม่ติด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ไฟคุณต้องเสียบ USB เท่านั้น นะครับ เสร็จปุ๊บ ฟังก์ชันนี้ เสียบตรงไม่ว่าจะเป็นเข้า Sound Card หรือจะเข้า On Board นะฮะ คุณจะไม่ได้ทั้งไฟ คุณจะไม่ได้ทั้ง Effect ไมค์และ Effect EQ ของ SteelSeries Engine แต่สิ่งที่คุณจะได้คือเป็น power ที่มาเต็มๆเข้าหูฟังมาเลย เสียงจะดัง ดังกว่าผ่าน USB นะฮะ และเวลาคุณจะปรับ EQ หรือคุณจะเล่น Effect คุณก็ไปเล่นที่ Sound on Board นะครับ หรือจะไปเล่นที่ Sound Card ก็ได้ นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบดิบๆ แต่สามารถปรับแต่งได้ผ่าน Sound Card นะครับ หรือว่า On Board ถ้าเกิดของคุณทำได้นะ อันนี้แนะนำกว่า นะครับ เสียงจะเด่นกว่าและมาเต็มกว่า นะฮะ อันนี้เอาไว้ใช้เชื่อมต่อสำหรับคนที่มีโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าเป็น PlayStation นะฮะ ก็ได้ลองดูแล้วกัน นะจ๊ะ อันนี้คือวิธีการเชื่อมต่อ นะครับ อ่ะ ทีนี้ครับเรื่องของโทนเสียง <coughs> ผมลองแล้ว นะฮะ ทั้งเชื่อมต่อฟังเพลง นะครับ ดูหนังเล่นเกม ฟังเพลงเนี่ยหูฟังตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะ ผมลองนะ ผมรู้สึกได้ว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะแข็งไปนิดนึง แต่เราสามารถเลี่ยงได้ครับ ผ่านการปรับ EQ นะครับ ตรงไหนมันเยอะไปคุณก็drop ดึงลงมา ตรงไหนมันหายไป นะครับ มันบี้มันแบนคุณก็ดึงมันขึ้นมาค่อยๆดึง นะฮะ คลิกที่ตัวย่าน EQ นั้นแล้วก็บวกลบขึ้นลงขึ้นลงเอาก็ได้ ค่อยๆไล่ไปละเอียดเดี๋ยวก็เจอจุดที่ใช่นะครับ บางคนฟังนะ ผมเคยได้ยินหลายๆคอมเมนต์เห็นนะ บางคนฟังตัวนี้ปุ๊บบอก ตัวนี้ออกแนวอ้วนแนวท้วมแนวแบนนะครับ จริงๆแล้วมันดึงได้ นะฮะ driver มันตอบสนองย่านความถี่ได้ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้ว 16 ถึง 28 กิโลเฮิรตซ์เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา ลองไปเจอจุดมันจะใช่เลย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่หูคุณอยู่ที่ความชอบด้วย แต่ driver มันตอบสนองได้อยู่แล้ว นะครับ ลองดูแล้วกันในเรื่องของเสียง ถ้าเกิดฟังเพลงนะ แต่ถ้าเกิดเล่นเกมครับ ย่านแฟตดึงนิดดึงหน่อย โอเคเลยนะครับ เบสมาลึกจังหวะที่ลูกปืนวิ่งมาไกลๆ หรือว่ามีคนวิ่งอยู่ข้างๆ ใกล้ๆไกลๆ ได้ยินหมดชัดเจน ก็แก๊กก็แก๊กกุ๊บกับกุ๊บกับเสียงเท้าเดินได้ยิน นะครับ ส่วนดูหนังนะฮะ ดูหนังจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับไม่แนะนำอย่างยิ่ง นะโอเคนะครับอันนี้คือเรื่องของเสียงถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ เคลียร์ clean คุณเล่นที่ EQ นะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบแนวแฟตกระโชกโฮกฮาก นะครับแรงๆ แบบมาแบบแข็งๆแบบทื่อๆแบบ ไม่อะไรเลยอ่ะอันนี้ตัวนี้ใช่เลยแต่ถ้าเกิดอยากเล่นนิดๆหน่อยๆดึงได้ครับลดได้ drop ได้จัดไปเลย นะครับแล้วก็เรื่องของราคาผมเปิดที่หน้าเว็บ JIB นะครับสีจะมี2สีฮะ จะเป็นตัวที่เป็น body สีดำนะครับแล้วก็จะเป็น body สีขาวราคาเท่ากัน 7,290 บาท นะครับโอเคนะครับตามนี้นะครับเรื่องของราคาเป็นตัวรองท็อปนะครับของ High End Steelseries เลยสำหรับ Headphone นะซึ่งอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็น 840 ผมยังไม่เห็นว่าบ้านเรามีขายนะครับตัวนั้นจะอลังการกว่านี้อีก โอเคฝากเอาไว้นิดนึง นะครับก็ตามนี้เลยขอบคุณ Steelseries นะครับ Steelseries ด้วยนะครับที่ส่ง นี่นะฮะ Siberia 650 ตัวนี้มาให้กับผมได้ลอง test แล้วก็ review ให้ทุกคนได้ดูกัน นะครับขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังพวกเรา นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไลค์ Subscribe แชร์ แบบ Public นะครับไลค์ Subscribe ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะครับ search ได้เลย ThxCom หรือว่าจะเป็น YouTube Channel ของเราก็เหมือนกันครับ ThxCom ThxCom กด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับชอบก็บอกชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรคอมเมนต์กันเข้ามาติชมได้เลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือกำลังใจ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าด้วยครับที่ support เราไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าและเบื้องหลังตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่มีพวกท่านเราอยู่ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีคนดูไม่มีคนติดตามเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ครับผม ขอบคุณ computer ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ